เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้รับชม รายการหยิบมาเล่า ประจำวันอังคารที่ วันนี้วันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2559 ในภาคเช้าหยิบมาเล่าเราก็จะนำเอาข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองในช่วงรอบ ค่ำคืนและก็รอบวันที่ผ่านมา มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ในประเด็นที่ เกี่ยวข้อง กับชีวิตความเป็นอยู่ สุขภาพพรรณนามัย และก็ความสุขความทุกข์ พูดถึงความสุขความทุกข์ก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องประเด็นที่น้ำท่วม เมื่อวานนี้ ระหว่างเดินทางไปร่วม งานศพของ จันทิพย์ลิ้มทองกุล เจ้าปั๊บหรือว่าลูกชายเขานิมนต์ฉันไปแสดงธรรมตอนค่ำคืน ก็ ไปพูดจาคุยให้ ผู้คนทั้งหลายได้เข้าใจ ก็คือเรื่องของเรื่องก็คืออาจจะมาจาก ตรงที่นายปั๊บเขาขอให้ฉันไปแสดงธรรม ในหัวข้ออานาปานสติกรรมฐาน เราก็ เขาคิดว่า ควรจะต้องทำให้ชาวบ้านเขารู้บ้างว่า คือต้องให้ความรู้กับคนที่ผู้นับถือศาสนาพูดว่าอานาปานสติกรรมฐานไม่ใช่ ยาวิเศษที่ สามารถแก้ได้ทุกสารพัดโรค เนี่ย คือ คนเป็นโรคปวดท้องก็ใช้อนาปาได้เป็นโรคราคะจริต ก็ใช้อนาปาโทสะอนาก็ใช้อนาปาโมหะก็อนาปา วิตกก็อนาปาศรัทธาก็อนาปาหรือไม่ก็โรคพุทธิจริตก็ใช้อนาปามันไม่ใช่ พระพุทธเจ้าทรงแบ่งแยกเอาไว้ว่าแต่ละโรค ต้องใช้กรรมฐานแต่ละเรื่องให้มันตรงกับ จริตหรือโรคของคนที่เป็น เนี่ยอย่างเช่น โรคราคะจริตก็ต้องเอากรรมฐานที่มันไม่งาม เช่นอสุภกรรมฐาน หรือปฏิกูลสัญญา หรือไม่ก็กายคตานุสติกรรมฐาน มารักษา โรคราคะหรือรักสวยรักงามหรือหลงไหลในรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนุ่ม แต่เหล่านี้ต้องใช้กรรมฐานที่เป็นเรื่องตรงกันข้ามกับความสวยงามเอามากำจัดถ้าคืนเอาอนาปามาเดี๋ยวก็ตัณหากลับ ตัณหากำเริบ แน่ที่สุด เวลาเรา มีโทสะก็จะไปใช้อานาปาก็ไม่ได้เอาไม่อยู่ ไม่รอดก็ต้องเจริญเมตตาพรหมวิหาร ไม่ใช่อานาปาเป็นยาสารพัดโรคที่แก้ได้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นก็เจริญเมตตาพรหมวิหารแล้วก็ยังจะต้องเจริญกสิณ หรือไม่ก็เจริญกสิณเรียกว่า วันนกสิณกสิณสีกสิณสีก็มีตั้งแต่สีเหลืองสีแดงสี ขาว สี หรือเขียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นเหลืองขาวแดงเขียว ก็สามารถจะเจริญเพื่อลดความโกรธภายในจิตใจได้นะทำให้จิตใจมีเมตตา หรือถ้าเราเป็นโรค ราคะจริตและโทสะจริต โมหะจริตราคะจริตโทสะจริตไปแล้วแล้วก็โมหะจริต โรคโมหะจริตเราจะไปเจริญอานาปาไม่ได้ เป็นผู้มี อานาปาอย่างเดียวเอาไม่อยู่ อานาปาได้แต่ว่าเอาไม่อยู่ก็คือต้อง ผู้มีความหลงก็ต้องอยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ อยู่ใกล้กับปราชญ์บัณฑิตผู้มีความรู้ทั้งหลายให้เขาได้ช่วยอบรมสั่งสอนถ่ายทอดสรรพวิทยาแล้วก็มีปัญญา ที่เป็นสัมมาทิฏฐิด้วยไม่ใช่อยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ที่มีปัญญาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยอย่างนี้ ให้เจริญอานาปาให้ตายก็เอาไม่รอดรวมความแล้ว ราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีเนี่ย ไม่ใช่อานาปาทั้งหมดมันจะแก้ได้อานาปาก็ใช้ได้เฉพาะคนที่เป็นโมหะโรคหรือโมหะจริต เท่านั้นนะแล้วก็วิตกจริตก็ใช้อานาปานอกนั้นก็ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ นะ แล้วก็ศรัทธาจริตผู้มีศรัทธาจริต ก็เล่าให้เขาฟังว่า คนทุกคนที่นั่งอยู่ในศาลาหรืออยู่ในโลกใบนี้มันก็มีโรคหลากหลาย เรื่องศรัทธาจริตจะเจริญอานาปาก็ไม่รอดเหมือนกันจะไปเจริญอสุภะก็ไม่เหลือแต่จะไปจะเจริญกสิณก็เอาไม่อยู่พระพุทธเจ้าก็บอกว่า อย่างนั้นก็ผู้มีศรัทธามากก็ให้ศรัทธาในสิ่งที่มันถูกต้อง เช่นศรัทธาในคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ เนี่ยก็เรียกว่า พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติหรืออุปสมานุสติในอนุสติ6อย่างเนี่ยผู้มีศรัทธาจริตหรือโรคศรัทธาล้นพ้นตัวเนี่ย ต้องเจริญอนุสติทั้ง6อย่างนี้จึงจะอยู่รอด จึงจะสามารถบำบัดรักษาโรคได้ แล้วพวกที่ฉลาดเป็นกรดขี้สงสัยไปทุกเรื่องเรื่องจริงก็สงสัยเรื่องเท็จก็สงสัยพุทธเจ้าบอกว่าให้เจริญกรรมฐานทั้ง40กอง แล้วก็ต้องเจริญวิปัสสนาด้วย ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตก็จะได้สงบระงับไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไป ในที่สุด วิตกจริต โรคสุดท้ายของคนที่อยู่ในโลกใบนี้ต้องเป็นก็คือวิตก พวกวิตกนี่ลำบากมาก คนที่เป็นโรควิตกจริตเนี่ยมันรักษายากมากเป็นอะไรที่รักษาลำบากมาก พระเจ้าก็บอกว่าถ้างั้นก็ เจริญกสิณแล้วกัน กสิณมีอะไรบ้างก็กสิณ10อย่างแล้วไล่ตั้งแต่กสิณดินกสิณน้ำกสิณลมกสิณไฟ กสิณอากาศแล้วก็ นีลกสิณทั้งสี่อย่างนี้เป็นต้น ดินน้ำลมไฟอากาศ ช่องว่าง แล้วก็กสิณสี ดำแดงเหลืองขาวเขียวเนี่ย ก็สามารถจะลด ความวิตกกังวลไปได้คือผูกใจไว้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือถ้าไม่งั้นก็เจริญอานาปานสติก็พอใช้ได้ ทั้งหมดนี่ก็คือสิ่งที่ นำไปเล่าไปบอกให้กับ ชาวบ้านเขารับรู้ว่า ใครที่มาบอกว่า อานาปารักษาได้ทุกโรคนะไม่ใช่ กรรมฐานครูบาอาจารย์จะให้กรรมฐานกับใครก็ต้องรู้นิสัยรู้จริตรู้โรคของสานุศิษย์ของตนและจึงจะให้กรรมฐานให้เหมาะสมกับโรคที่เป็น ไม่ใช่ ปวดหัวก็ยาแดงตัวร้อนก็ยาแดง ขี้ไม่ออกก็ยาแดงถ่ายท้องก็ยาแดง นอนไม่หลับก็ยาแดงเป็นไข้ไม่สบายก็ยาแดงอย่างนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันตายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแม้อนาปาจะเป็นวิหารธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงอาศัยก็คือวิหารแปลว่าเครื่องอยู่อาศัย ที่พรหมที่เทวดาทั้งหลายและพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นเครื่องอยู่อาศัยแต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย ก็ไม่ได้สำเร็จด้วยอนาปาทั้งหมด แม้ท่านจะอยู่ อาศัยอนาปาเป็นเครื่องอยู่แต่ท่านก็ไม่ได้บรรลุอรหันต์ด้วยอนาปาด้วยวิชาอานาปานสติกรรมฐานทั้งหมด แหมให้เข้าใจตามนี้ เราท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่า ครูบาอาจารย์ที่จะสอนกรรมฐานนั้นจะต้องเข้าใจลูกศิษย์ ต้องรู้จริตลูกศิษย์ต้องรู้วิถีคิดวิถีชีวิตวิถีธรรมพูดของลูกศิษย์ว่าคนคนนี้เป็นโรคอะไรมีจริตอะไรต้องแก้ไขด้วยยาชนิดใด อย่างนี้จึงจะเหมาะสม นั้นคนที่จะเข้าไปเรียนรู้ศึกษาพุทธธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนเบื้องต้น ไม่ใช่อยู่ดีๆใครเข้ามาชวนก็ไปกับเขาแล้วก็ทำถูกทำผิดทำพลาดกลับมาบ้าแก้ผ้าแก้ผ่อนโวยวายก็มีเยอะแยะมากมายก็เพราะไม่เข้าใจ ไม่รู้จักตัวเองเรียกว่าไม่เรียนรู้ชีวิตไม่ศึกแล้วก็ศึกษาวิชาไม่ถูกกับชีวิตของตน ไม่รู้ถึงปัญญานำพาชีวิตตัวเองไปไม่ได้ เมื่อวานก็ ไปพูดถึงเรื่องนี้กว่าจะกลับมาถึงวัดก็ปาเข้าไป 3-4 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ3 ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่มเศษๆเนี่ยกว่าจะจำวัดอะไรแต่อะไรอีกก็ปาเข้าไปจะ12 โมงเขียนหนังสือเขียนอะไรแต่อะไร ก็ อีกเรื่องหนึ่งระหว่างที่เดินทางก็ ติดต่อประสานงานพื้นที่ถามสอบถามทหารกองทหารกรมทหารทั้งหลายที่อยู่ในพื้นที่ ที่เป็นที่ที่ปักธงแดงก็คือที่ที่เขา มีน้ำท่วมมีประสบอุทกภัย ว่าพื้นที่ไหนบ้างที่ ถือว่าวิกฤตมากๆไม่ใช่น้ำแค่น่องแค่ตะตุ่ม หรือแค่หัวเข่าแล้วก็บอกว่าวิกฤตไม่ใช่ เพราะจากประสบการณ์ตั้งแต่ปี54 55 56 ต่อ 57 นี่นะ เราไปพื้นที่น้ำท่วมที่รุนแรงขนาดมิดหัวก็เคยไปแค่คอก็เคยไป เราก็ไปอยู่กับเขาเป็นเดือนๆทำโรงครัวทำอะไรเลี้ยงเพราะฉะนั้นให้ประมาณว่า น้ำไหลๆรอลาการระบายแค่ตะตุ่มแค่หัวเข่าแค่น่องแล้วก็บอกว่าวิกฤตไม่ไป ก็เลยถามให้ทหารช่วยสำรวจ ทหารเขาก็ช่วยกันดีเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็มีโทรศัพท์กลับมาบอกว่ามีอยู่2จังหวัดก็คือจังหวัด อ่างทองกับจังหวัดอยุธยา อยุธยาก็จะไปที่ อำเภออะไรอ่ะ รู้สึกจะเป็นอำเภอ แต่อ่างทองเนี่ยโผงเพงอำเภอโผงเพงเนี่ย ตำบลโผงเพงโขงเขง ซึ่งจะไปวันศุกร์ เขาบอกว่ามีประชาชนที่รับการเดือดร้อนน้ำท่วมมาเป็นเดือนแล้วซึ่งยังไม่ได้รับการ เยียวยาหรือว่ามีใครเข้าไปดูแลเลยเนี่ย ทหารก็ได้แต่ช่วยตามกำลัง เราก็จะเอาข้าวสารอาหารแห้งเอาข้าวกล่องเอาน้ำดื่มไปให้เขาก็วันศุกร์ ตอนช่วงสายๆก็รถก็จะออก แล้วก็ อยุธยาเนี่ยรู้สึกจะเป็นอำเภออะไรวะ ใครมีข้อมูลจำได้อำเภออะไรช่วยบอก